ครับช่อง Jin Jirayu เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าที่อยู่บนมือของ น้องจินนี่แหละครับคือใบอะไรครับ ถูกต้องครับใบหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ อยากรู้ไหมครับว่า ถ้าเรากำเงินหนึ่งดอลลาร์สหรัฐไว้ในมือถ้าเราไปเที่ยวแต่ละประเทศเนี่ยที่น้องจินยกตัวอย่างมาให้สี่สิบประเทศนะครับสามารถซื้ออะไรได้บ้างในแต่ละประเทศมาดูกันเลยครับ ประเทศแรกประเทศตุรกีสามารถซื้อเคบับได้หนึ่งชุดครับ ต่อมาประเทศอินเดียอันนี้อิ่มเลยครับพารัตต้า ถ้วยตักไม่ใช่ขอโทษนะครับ เป็นชาสองถ้วยนะครับ มีขนมปังอีกสามก้อนนะครับและกุ๊กนี่นะครับอีกหนึ่งที่นะครับอิ่มกันพอดีครับ แล้วต่อมาประเทศพม่าสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้หนึ่งถ้วยครับ
หนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่งดอลลาร์ต่อมาอ่าเจ้าของประเทศเลยครับประเทศอเมริกาครับสามารถซื้อฮอทดอกได้หนึ่งชิ้นครับ
หนึ่งดอลลาร์นี่เป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ
สามสิบสองบาทครับ
อ๋อก็
อันนี้เป็นเรทนานแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ช่วงโควิดน่าจะลดนะครับ กระดาษมันติดกัน ประเทศญี่ปุ่นซื้อข้าวปั้นได้หนึ่งชิ้นครับ ประเทศสเปนสามารถซื้อชูโรสได้หนึ่งแท่งครับ ต่อมาประเทศเม็กซิโกสามารถซื้อบูริโต้ได้หนึ่งชิ้นครับ
บูริโต้คืออะไรลูก
มันจะเป็นแป้งโททิล่าครับ บางคนไม่รู้ว่าแป้งโททิล่าคืออะไรมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะแป้งโททิล่าคือแป้ง ที่เขาทำทาโก้ครับมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยครับ แต่ว่าเปรี้ยวไม่เท่าอินเจรานะครับเป็นอินเจราเป็นแป้งเอธิโอเปียไม่เปรี้ยวเท่านั้นครับแต่ว่าเขาจะใส่หัวหอม ใหญ่ มะเขือเทศนะครับแล้วก็มีหอม หอมกระเทียมนะครับแล้วก็มี มีหมูมีไก่พวกนี้แล้วก็ผักอะไรสารพัดของเขาก็ไม่รู้นะคะ มาทำให้มันสุกออกโดยการเอามาผัดนะครับแล้วก็เอามาโรยใส่อย่างเงี้ยครับคล้ายๆแหนมเนืองเขาเรียกบูริโต้ครับ
อืม
ต่อมาประเทศจีนครับสามารถซื้อเกี๊ยวได้หนึ่งจานครับ ต่อมาประเทศโมร็อกโกสามารถซื้ออินทผลัมได้สี่ร้อยกรัมครับ อิ่มกันพอดี ต่อมาประเทศอาเซอร์ไบจานสามารถซื้อโยเกิร์ตได้ หนึ่งถ้วยค่ะ ต่อมา ประเทศเวียดนามสามารถซื้อชาได้สามแก้ว
ชาอะไรลูกชาอะไรครับ
ชาร้อนนะครับสามแก้วครับ
อ๋อ ครับ
น่าจะแก้วละประมาณสิบบาทครับ
ไม่ไม่ใช่ชาไข่มุกเนาะ
ไม่ใช่ครับชาไข่มุกขายขนาดนั้นก็ถูกเวอร์ครับต่อมาประเทศมาเลเซียครับสามารถซื้อติ่มซำได้หนึ่งเข่ง ต่อมาประเทศอียิปต์สามารถซื้อชาวาม่าได้หนึ่งชิ้น
ชาวาม่าคืออะไรลูก
มันจะเป็นแป้งแบบโรตีของเขาครับ แล้วก็เฉือนกับเนื้อ บางร้านเป็นวัว บางร้านเป็นไก่ บางร้านเป็นแกะ เอามาเฉือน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 แล้วเอาเนื้อเนี่ยครับ ไปคลุกกับหอมใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศครับ แล้วก็ใส่ให้เราเหมือนบูริโต้เลยครับ
อืมครับ
ต่อมาประเทศเกาหลีใต้ สามารถซื้อสาหร่ายได้สองห่อ ต่อมาประเทศสิงคโปร์สามารถซื้อโค้กได้หนึ่งกระป๋อง
อืม
ต่อมาประเทศไต้หวัน สามารถซื้อบัวลอยได้หนึ่งถ้วย ต่อมาประเทศฮ่องกง สามารถซื้อชาได้หนึ่งกล่องและน้ำหนึ่งขวดจากตู้กดอัตโนมัติ
ครับ
ต่อมาประเทศอินโดนีเซีย อันนี้อิ่มกันอีกแล้วครับ สามารถซื้อนาซิโกเร็งได้คือข้าวผัดแกะกับสเต๊ะนะคะ พร้อมน้ำดื่มและของหวานเล็กๆน้อยๆครับ
อิ่มเลยเนาะอืม
ต่อมาประเทศมองโกเลียครับ สามารถซื้อเกี๊ยวมองโกเลียได้เจ็ดตัวครับ
ครับ
ต่อมาประเทศอิตาลีสามารถซื้อขนมปังได้หนึ่งก้อน
ครับ
ต่อมาประเทศฮังการีสามารถซื้อกาแฟและขนมปังอีกหกก้อนอิ่มกันอีกเช่นเคยครับ
อืม
ต่อมาประเทศรัสเซียอิ่มอีกแล้วครับ สามารถซื้อไอติมได้สิบเจ็ดแท่ง
อือหือกินจนฟันผุเลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
อืมแจกเพื่อนได้เลย
ใช่ครับ ต่อมาประเทศเนปาลสามารถซื้ออาหารถิ่นได้หนึ่งอย่าง อันนี้คือเกี๊ยวโมโม่นะครับ จะเป็นไส้เนื้อจามารีนะคะ
อืม
ทำเป็นเกี๊ยวนะครับ บางร้านก็ทำเป็นไก่ครับ ต่อมาประเทศไอซ์แลนด์สามารถซื้อมันฝรั่งทอดได้หนึ่งถุง ต่อมาประเทศออสเตรเลียสามารถเป็นค่าโทรศัพท์ได้หนึ่งนาที
อือหือ
แบบฮัลโหลฮัลโหลผ่านไปหนึ่งนาทีแล้ว อ๋อ เราเงินหมดแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ต่อมาประเทศเคนยาอิ่มกันอีกแล้วครับ สามารถซื้อหอมใหญ่ได้สี่ลูก มะเขือเทศสี่ลูก ผักกาดหอมแปดมัด
อ๋อเรากินดิบเลยเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
เป็นเรากลายเป็นวัวไปเลย
<laughs> ต้องเอาไปต้มก่อนครับ
<laughs> อ๋อครับ
ต่อมาประเทศซิมบับเว สามารถซื้อตั้งได้ตั้งแต่ของกินยันเสื้อผ้าน่องไก่อันใหญ่จัง
น่องไก่เหรอลูก
<laughs> ใช่ครับ
อืม
ต่อมาประเทศแคนาดาสามารถซื้อแอปเปิลได้หนึ่งลูก
อ๋อ
ต่อมา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สามารถซื้อชีสชิ้นเล็กได้หนึ่งอัน หนึ่งชิ้น ต่อมา ประเทศ โปรตุเกสสามารถซื้อกาแฟได้หนึ่งแก้ว
อืม
ต่อมา ประเทศเบลเยียมสามารถซื้อหมากฝรั่งได้หนึ่งแพ็ค
หนึ่งแพ็คหรือหนึ่งอันลูก
หนึ่งแพ็คครับ
หนึ่งแพ็คเลยเนาะ
หนึ่งแพ็คคือสิบสองชิ้นครับ
อ๋อครับ
ต่อมาประเทศเดนมาร์กฝั่งของกรีนแลนด์ครับสามารถซื้อ เอ้ยขอโทษนะครับ สามารถเติมน้ำมันได้ หนึ่งลิตร
อ๋อครับ
ถูกกว่าบ้านเราอีกบ้านเราลิตรห้าสิบที่นู่นลิตรสามสิบสองครับ
บ้านเราห้าสิบเลยเหรอลูก
บางที่ก็ห้าสิบแต่ว่าตอนนี้ก็ลดเหลือสามสิบสองเท่าเขาครับ
ครับ
ต่อมาประเทศอังกฤษ สามารถซื้อไข่เค็มได้หนึ่งลูก
ประเทศอังกฤษมีไข่เค็มด้วยเหรอลูก
อืมมีครับมี
อืม
แบบ ตอนนั้นเคยเห็นช่องไอโรมอโลนไหมตอนนั้นเขาไปเที่ยวมองโกเลียแล้วเขากำลังไปเลือกซื้อขนมอยู่แล้วก็ไปเจอขนมของไทยด้วยครับ
อ๋อครับ
ของไทยนี่โอท็อปแท้ๆครับ
ครับ
ต่อมาประเทศเช็กสโลวาเกียสามารถซื้อเบียร์ได้สามขวด ต่อมาประเทศฮอนดูรัส สามารถซื้อเอ้ยขอโทษนะครับสามารถนั่งแท็กซี่ได้รอบเมือง
อืม
ต่อมาประเทศเดนมาร์กฝั่งโคเปนเฮเกนสามารถซื้อช็อกโกแลตได้หนึ่งห่อ
ครับ
ต่อมาประเทศจอร์แดนสามารถซื้อเป๊ปซี่ มันฝรั่งหนึ่งถุงและช็อกโกแลตครับหนึ่งห่อ
ครับ
ต่อมาประเทศซาอุดีอาระเบียสามารถนั่งแท็กซี่ได้หนึ่งไมล์กว่าๆ
อือฮึ
ต่อมาประเทศเฮติสามารถซื้อข้าวเก็บไว้กินได้สี่มื้อ
ครับ
ต่อมาประเทศสุดท้ายประเทศไทย สามารถซื้อข้าวผัดกะเพราได้หนึ่งจานถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย